มีอย่างหนึ่งฮะ ผมแนะนำนะ ถ้ามันร้ายแรงขนาดนี้เนาะ พระอาจารย์ขุดบ่อ ให้มากที่สุด พระอาจารย์ตั้งองค์นิลกาฬจบ พระอาจารย์เดินทางไปพม่า เป็นเชิญพระอริยะทั้งสององค์มา
โอ้ เอาสององค์นั้นเลยเหรอ
เอ้ารู้กันได้ไงครับ
สององค์นั้นสององค์ไหนคะ
ไกลจัง สาธุสาธุสาธุดี
กลับนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เจริญพรรายการ thegangvariety
<laughs> วันนี้กลับมาวัดทับหมันอีกรอบหนึ่งนะครับ กลับมาอัปเดตในส่วนของสระพญานาค เพราะว่า เรายังไม่เคยคุยกันเรื่องสระพญานาคเลย
ครับ
นะครับ ตอนนี้สระพญานาค ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ เนื่องจากว่ารายการ The Ghost Secret ได้มาสื่อสารแล้วก็ชี้ไว้ว่าควรจะสร้างสระแล้วปู่นิลกาฬ เสร็จแล้ว ด้วยความสามารถของทีมงาน นะฮะก็ได้มาสื่อสารพบว่ามีความเป็นมงคลของสถานที่ที่เหมาะสมจะสร้างเจดีย์พระธาตุด้วย ก็เลยมีการดำริขึ้นมาว่า สระปู่นิลกาฬนี้ก็จะเป็นสระของเจดีย์พระธาตุพร้อมกับพญานาคสี่ตระกูล ซึ่งตอนนี้ทางวัดก็ได้ดำเนินการสร้างรากฐานของ พระมหาเจดีย์และฐานพญานาคสี่ตระกูลแล้วและทำการปั้น องค์ปู่นิลกาฬขึ้นมาเป็นองค์แรก นะฮะซึ่งกำลังดำเนินการ อยู่ขณะนี้ได้ประมาณ 60% แล้ว
ขององค์ปู่นิลกาฬนะครับ
ขององค์ปู่นิลกาฬนะฮะโดยมีเจ้าภาพที่ว่ามียื่นความจำนงร่วมมาก็คือ โยมโค้ชจิ๊บ
ครับ
โยมโค้ชจิ๊บจากกรุงเทพและคณะนะฮะ
ครับ
ได้ยื่นความจำนงจะมาช่วยสร้างองค์ปู่นิลกาฬ1องค์ครับ ครับ
ตอนนี้งานก่อสร้างก็จะไปทีละองค์ทั้งสี่ตระกูล
ใช่ฮะ
ตามเจตนานะครับ
ใช่ฮะ ครับ
ตรงกลางก็จะเป็นส่วนของพระธาตุ
พระธาตุเจดีย์ครับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสืบไปซึ่งตรงเนี้ย มีอาจารย์อัพ ซึ่งเป็น ผู้ที่อยู่ในทีมงานของ The Ghost Secret ได้มาสื่อสารแล้วก็ยืนยันโดยอาจารย์โอเล่ว่าเหมาะสมสมควร ทางวัดก็เลยได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นมา
ตอนนี้องค์ปู่นิลกาฬที่สร้างเนี่ย ช่างที่สร้างนี่มาจากไหนครับ
ช่างที่สร้างนี้มาจากจังหวัดอุบลราชธานีช่างชุดนี้เนี่ย มาทำการร่วมกิจกรรมกับรายการ The Ghost Secret ที่พระธาตุชุมแพ จังหวัดขอนแก่น
ช่างเดียวกับที่ปั้นองค์ปู่ย่าที่พระธาตุชุมแพเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งเป็นความปรารถนาดีของทางทีมงาน The Ghost Secret
อ๋อติดต่อช่างมา
ครับ
งานช่างคือละเอียดอ่อนสวยงามมาก
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ต้องมารอดู ของวัดทับหมัน
ครับ
จะออกมา ในรูป ลักษณะ
ในรูปลักษณ์อย่างไร
ใช่นะฮะ
ก็ ส่วนหนึ่งก็เชื่อแรงบุญแรงกุศลนะฮะจาก โยมทั่วประเทศทั่วโลกที่ช่วยวัดทับหมันมาแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเคารพกฎธรรมชาติตรงบุญบารมีของวัดนะฮะ
ครับ
ว่าจะได้ลักษณะยังไงแค่ไหนซึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเทพบันดาลหรือว่าบุญธรรมกำแต่งนะฮะ
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ เรียกว่าให้สำเร็จเป็นองค์ท่านขึ้นมาได้เนี่ย ก็เรียกว่าถือว่าเป็นความโชคดีของวัดทับหมันแล้วฮะ นี่คือ องค์ปู่นิลกาฬที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะฮะ โดยมีเจ้าภาพ FC ของรายการ The Ghost ครับและ The Gang Variety คือโค้ชจิ๊บ และคณะนะครับจากกรุงเทพมหานครครับมาร่วมสร้าง พญานาคหนึ่งองค์ครับ
นี่เห็นบอกว่าสิ้นเดือนนี้ก็เสร็จใช่ไหมครับ
ครับประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ
องค์แรก
ครับ องค์แรกครับนะฮะ
เสร็จนี่เมื่อกี้ช่างบอก เสร็จถึงทาสีเลยใช่ไหม
ครับ ก็เรียกว่าแล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศด้วยครับพอฝนตกค่อนข้างก็จะต้องหยุดพักก่อนครับ
นี่ช่างมาจาก
<laughs> ช่างมาจากพระธาตุหลวงชุมแพครับที่ปั้นองค์ปู่องค์ย่าไว้ที่พระธาตุหลวงนะครับเป็นช่างชุดที่ว่าทางรายการ
นะ
The Ghost โดยมีอาจารย์อัพครับช่วย คัดสรรช่วย เรียกหามา
ครับและนี่คือจะเป็นที่ว่า องค์ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุทัยธานี
ครับก็เรียกว่าเป็นองค์หนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีที่ว่ามีขนาดใหญ่นะฮะ เรียกว่า เป็นองค์แรกๆของจังหวัดนะครับ แล้วก็อานุภาพพารานิสงส์ก็เรียกว่าจะบังเกิดขึ้นมากแน่ครับเพราะว่าเกิดจากการรวมจิตรวมใจของคน ทั่วประเทศทั่วโลกนะฮะที่ได้มาร่วมบุญกันนะครับ
นายก็คิดว่า สิงหาคมนี้ถ้าเกิดใครอยากจะมาดูองค์ตอนสำเร็จ
ครับ
นะ
เขาก็เชิญมาเยี่ยมดูที่วัดได้ครับ
ครับเพราะว่าเมื่อกี้ช่างรับปากแล้วว่าสิ้นเดือนนี้เสร็จ
<laughs> แล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะฮะแล้วแต่สภาพอากาศด้วยเพราะงานศิลปะนี่ต้องบวกกับสภาวะที่พร้อมด้วยฮะ
นะครับ
ครับก็ไม่ได้เร่งรัดกันครับไม่ได้เร่งรัดกันเราไม่ได้มีข้อแม้เหมือนโบสถ์ครับที่ว่าต้องปีหนึ่งเสร็จฮะอันนั้นต้องทำกลางฝนก็เคยครับ นั่นนะอย่างนี้เรา ให้ไปตามลักษณะของ ช่างเลยครับ
แต่ถือว่าสวยงามมาก
ครับ
ครับสวยงามยิ่งใหญ่
ครับ
แล้วในส่วนของงาน หล่อพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเมื่อเดือน มิถุนายนที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ครับ
สำเร็จลุล่วงไปได้ดี
ครับก็ขออนุโมทนากับรายการ thegangvariety นะครับที่ได้มาอัปเดตงานบุญอีกอย่างหนึ่งของวัดทับหมันก็คือการหล่อพระโมคคัลลาพระสารีบุตรประดิษฐานที่โบสถ์วัดทับหมันของเราก็ได้สำเร็จไปแล้วนะฮะ องค์พระก็ได้มาตั้งให้ กราบไหว้บูชาณที่โบสถ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนเรื่องการบอกกล่าวบวงสรวงอัญเชิญนะฮะก็อาจารย์โอเล่ท่านได้ประวรณาไว้ว่าเดี๋ยวก็จะมาทำการสรุปนะฮะทำเทปสรุปที่วัดทับหมันของ The Ghost Secret แล้วก็จะทำการบวงสรวงบอกกล่าวให้ทั่วทั้งอาณาบริเวณของวัดครับ
ครับ
ครับเพราะว่าที่อาจารย์โอเล่แนะนำไว้ในการที่ควรจะก่อสร้างอะไรในสิ่งต่างๆเนี่ยของวัดเนี่ย ก็ได้ทำขึ้นมาทีละอย่างทีละอย่างจนสำเร็จ ที่เรียกว่าเกือบจะครบถ้วนแล้วฮะ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าพออาจารย์โอเล่มาเนี่ยจะได้ถ่ายเป็นเต็ม EP หรือว่ามาแค่งาน บวงสรวงใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ก็แล้วแต่เขาจะพิจารณาเลยฮะว่าเขาจะถ่ายทำหรือว่าจะจัดการอย่างไรนะฮะ
อ๋อ ครับ
ทางวัดเนี่ยมั่นใจในความสามารถในคุณพิเศษของอาจารย์โอเล่ส่วนเรื่องของการสื่อสารเนี่ยผมก็แล้วแต่สภาวะนะฮะเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการสื่อสารเนี่ย ก็คาดไม่ถึงเลยว่าจะได้รับผลดีขนาดนี้นะฮะแล้วก็มีความสุขแล้วฮะหมายความว่าถ้าเกิดว่า ทางรายการจะอนุเคราะห์อะไรอย่างไรเนี่ยก็ขอให้เขาพิจารณามาได้เลย
ครับ
ผมก็พร้อมที่จะดำเนินร่วมกันไปครับร่วมกันไปครับ
ครับผม
อนุโมทนาสาธุการกับรายการ The Gang Variety ที่ได้มาอัปเดตพิธีหล่อพระโมคคัลลาพระสารีบุตรของโบสถ์วัดทับหมันนะฮะตอนนี้ก็ได้หล่อเสร็จ มาตั้งประดิษฐานไว้ที่พระอุโบสถแล้วนะฮะ ก็ตั้งใจไว้ว่าต่อไปก็จะให้เป็นที่ปิดทองบูชานะฮะ ของสาธุชนสืบไปทุกองค์เลยนะครับบนฐานพระชั้นนี้นะฮะ ครับ แล้ว ก็จะเป็นที่สักการะกราบไหว้ ฮะ ปฏิบัติธรรมของสาธุชนสืบไปนะฮะคือโบสถ์วัดทับหมันเนี่ย ตั้งใจไว้ว่านอกจากเป็นที่สังฆกรรม ของพระสงฆ์แล้วเนี่ย ก็จะเป็นที่สักการะบูชาทำบุญทำกุศลของสาธุชนด้วยครับเปิดให้มีการ สักการะดอกไม้ธูปเทียนปิดทองถวายอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นบุญสืบไปครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือพระสารีบุตร
ครับ ครับพระโมคคัลลาแล้วเนี่ย พระสารีบุตรแล้วนี่พระโมคคัลลานะฮะที่ว่าสำเร็จมา
อ๋อนี่พระโมคคัลลาใช่ไหม
ครับ
ที่ร่วมกัน
ครับ
ร่วมบุญหล่อกันไปวันนั้นนะครับ
ครับ ขออนุโมทนาด้วยนะ ครับ
โบสถ์นี้ถ้าเกิดใครมาวัดก็เปิดตลอด
เปิดตลอดครับ เปิดตลอดครับ
บริเวณรอบโบสถ์
ครับ
นี่จะต้องดำเนินการยังไงต่อ
สำหรับโบสถ์วัดทับหมันนะฮะก็มีโครงการที่จะทำให้เสร็จสมบูรณ์ คือ เรื่องของกำแพงแก้วฮะ ก็
อืมครับ
ตั้งใจไว้ว่า ถ้าเกิดว่ามีกำลังหรือมี วาสนาของบรรดาผู้ที่เคารพนับถือพญานาคเนี่ยก็จะ สร้างเป็นองค์พญานาค สะดุ้ง แทนกำแพงแก้วรอบโบสถ์ครับสององค์หัน
อ๋อ
สององค์สององค์ซ้ายขวาของโบสถ์ ครับ
เป็นกำแพงที่เป็นลักษณะขององค์
เป็นองค์พญานาคสะดุ้งเลยฮะ
พญานาคขด อ๋อไม่ใช่กำแพงแบบทึบใช่ไหมฮะปั้นเป็นรูปเป็นพญานาคเลยทั้งองค์
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
สองตนสององค์ท่านแล้วก็มาประจบกันหน้าโบสถ์อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่ครับ ฮะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดว่า ทำได้เนี่ยก็เรียกว่าก็จะเข้าลักษณะที่อาจารย์โอเล่สื่อไว้ว่าวัดเราเนี่ย ก็จะมีบรรดาสายยานพญานาคเนี่ยมาช่วยกันชอนชัยมาช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาฮะ
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือร่วมใจของตระกูลพญานาคท่านครับ
ครับอันนี้ก็คือ
ครับ
แนวคิดที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคต
ครับ
นะครับในส่วนของรั้ว
เรื่องของโบสถ์วัดทับหมันนี้ส่วนต่อไปก็คือ กำแพงแก้วของโบสถ์นะฮะ ที่จะ มีการก่อสร้างขึ้นในอนาคตนะฮะ ก็คือว่า ตั้งใจว่าจะทำการสร้างรูปลักษณ์ของพญานาคสะดุ้งครับเลื้อย รอบโบสถ์2องค์ ซ้ายขวาของโบสถ์นะฮะ เพื่อที่จะได้เป็น ลักษณะของเหมือนกับกำแพงแก้วของโบสถ์นะฮะ แล้วก็จะได้เป็นลักษณะของที่ว่าอาจารย์โอเล่ได้สื่อไว้ว่า ตระกูลพญานาคได้มาร่วมกันสืบพระศาสนาณที่วัดทับหมันนี้ฮะ
ก็คือรอบ
ครับ ครับ
ด้านข้างนี่เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
และในส่วนของศาลาที่เห็นว่ารื้อไปแล้วล่ะครับ
ครับส่วนศาลาการเปลี่ยนเนี่ยก็เรียกว่าสอดคล้องกับสภาวะของวัดที่อาจารย์โอเล่ได้สื่อสารทีแรกอะฮะ คือเป็นไปตามสภาพของแรงกรรมบางอย่างซึ่งตอนนี้ ได้รื้อออกไปแล้วเนื่องจากว่าชำรุดทรุดโทรมมากและก็อันตรายมากที่จะเจอกับพายุเจอกับลมนะฮะก็เลยได้รื้อออกไปแล้วแล้วก็ด้วยความเมตตาของหลวงปู่สมบูรณ์วัดลำพันบองท่านได้ชี้ไว้ว่าวันหนึ่งถ้าโบสถ์ ขึ้นมาเนี่ยให้ย้ายศาลาไปอยู่บริเวณ ตรงสระเก่า
ค่ะฮะ
ตรงสระเก่า ซึ่งตอนเนี้ย ก็ได้บอกรายการ The Ghost ว่าขอเจียดปัจจัยไปตอกเข็มรอไว้แล้วครับ
อืมครับ
ไปตอกเข็มรอไว้แล้วฮะแล้วปีนี้กฐินปีนี้โยมเขาก็จะมาทอดเพื่อที่จะร่วมสร้างศาลาการเปลี่ยนของวัดครับกฐินปี65เนี่ย
อืม ครับก็คือเดี๋ยวหลังกฐินก็จะได้วางแผนเพื่อดำเนินการ
ครับ ครับ
ศาลาหลังใหม่
ครับ
ครับ
เนี่ยตอนนี้ช่างกำลังหาข้อมูลทำแบบแปลน ทำแล้วก็ทำแผ่นภาพขึ้นมาเพื่อที่จะได้ ประกาศให้รู้ว่าณเวลานี้ จุดนั้นกำลังจะสร้างศาลาการเปลี่ยนครับ
อืม ครับ
<laughs> ครับ
แล้วถัดจากศาลาการเรียนเสร็จเนี่ย
ฮะ
มีอย่างอื่นที่หลวงพี่ดำเนินการต่อไหมครับ
ครับด้วยความปรารถนาดีที่โยมและหลายท่านได้อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาช่วยวัดมาดูแลสุขภาพผมหนึ่งในนั้นก็คือท่านพญายมครับก็ มีโครงการว่าเมนที่อยู่ในวัดเนี่ยเป็นเมนที่เก่าแล้ว นะฮะ ก็จะทำการบูรณะให้มาเป็น ศาลของปู่พญายม แทนเมนหลังเก่านะฮะแล้วก็ ที่ของวัดที่เป็นป่าช้าเก่าอยู่ข้างๆ ก็จะย้ายเมนไปที่ตรงนั้นไปที่ตรงนั้นฮะ คือหมายความว่า ทางหมู่บ้านเนี้ยเมื่อก่อนเขาจะมีป่าช้ากลางบ้านเอาไว้เป็นที่ฌาปนกิจกัน
ครับ
ซึ่งวัดเราก็มีเหมือนกันฮะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะย้ายเมนออกไปปลูกตรงที่ป่าช้าของวัด เก่านะฮะ
ก็จะแยกสัดส่วนออกไปอยู่ด้านนอกเลย
แยกสัดส่วนออกไปและบริเวณเมนเก่าบริเวณเมนที่ว่าเมนเก่าที่ว่าอยู่ในวัดเนี่ย
ครับ
ก็จะทำเป็นที่ อยู่ของผู้ที่ว่าจะมาถือศีลปฏิบัติธรรม พร้อมกับดูแลรักษาตัวนะฮะโดยมีศาลของปู่พญายมเป็นที่พึ่งทางใจตรงนั้นครับ
อืม อันนี้คือก็ต่อเนื่องกันไปเป็นแนวคิดที่
ครับเป็นโครงการอนาคตที่ว่าอยากจะอนุเคราะห์ให้กับประชาชนทั้งหลายที่ว่าเหมาะสมกับสภาวะที่เราเจอกันตอนนี้อย่างเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของ
ในอนาคต
เหตุเพศภัยต่างๆนะฮะครับ
ครับผม
พระอาจารย์โอเล่ท่านได้แนะนำไว้ใน EP ต่างๆในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านช่วยในเรื่องไหนด้านไหนอย่างเงี้ยฮะ
อืมฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ว่าน่ายินดีฮะเรามีผู้ที่ว่ามาคอยบอกคอยนำทาง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละอย่างนั้นมีคุณให้คุณให้อานุภาพอะไรอย่างไรครับฮะ
เหมือนกับว่าเราจะได้ บูชาหรือว่า ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักตามกฎเกณฑ์ที่ควรจะได้เนาะ
ใช่ ใช่ตามหลักกฎเกณฑ์ของเทพเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับ ครับ
ครับแล้วปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับที่เห็นว่ากลับไปรักษาตัวที่สมุย
ครับรอบที่สองครับ
อีกรอบหนึ่ง ฮะ
ไปมาเป็นรอบที่สองผลคราวนี้ก็ได้ผลดีมากสุขภาพดีขึ้นมากครับเพราะว่าตอนนี้ ตัวเชื้อมะเร็งที่ว่าเคยก่อตัวอยู่ฮะได้ออกมาบ้างแล้วฮะ
อืม
เชื้อมะเร็งอ่ะ
ครับ
ได้ออกมาบ้างแล้วแล้วก็ นิ่วในไต
ฮะ
ก็ได้ออกมาเกือบหมดแล้วครับ ครับแล้วก็ต้องอนุโมทนากับผู้ที่ท่านมีความห่วงใยและก็ได้ ตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญพระอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะครับครับวันหนึ่ง ก็จะขอตอบแทนคุณโยมทั้งหลายด้วยการที่ว่าอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยให้เกิดขึ้น ในวัดทับหมันแล้วก็ได้เป็นที่พึ่งของโยมสืบไปในทุกมิติทุกด้านนะครับ
อืม ครับในอนาคตถ้าเกิดใครได้มาวัดทับหมันก็จะสามารถได้ เรียกว่าพึ่งบุญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายๆส่วน
ใช่ได้มาฝึก ใช่ ด้วยการมาปฏิบัติบูชาร่วมกันมาสวดมนต์ด้วยกันบุญตรงนี้จะต่อยอดแล้วก็สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยได้ไวขึ้นตามที่อาจารย์โอเล่ได้แนะนำไว้ครับ
อืม วันนี้สุดท้ายอยากฝากอะไรถึง FC ที่ยังคอยติดตามวัดทับหมันมาตลอดนี่ถือว่าปีกว่าเลยเนาะปีครึ่งเลยแล้วฮะ
ครับ ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับโยม FC ทั้งหลายนะฮะสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญกันมาณที่วัดทับหมันนี้นะฮะ ก็ทุกวันนี้เราก็เห็นอยู่ว่าสภาวะต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย ทุกอย่างมีเหตุมาจากแรงกรรมนะฮะแต่แรงบุญที่ท่านได้ทำไว้ก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ยังคงประคองตัวอยู่ได้แล้วก็มีสภาพปกติอยู่ได้นะครับซึ่งถือว่าเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากบุญกุศลที่ว่าท่านได้ทำไว้ในเขตศาสนาวัดทับหมันเองเนี่ยก็เป็นวัดหนึ่งที่แจ้งไว้ ว่าเป็นวัดที่ไว้สืบพระพุทธศาสนาเรามาทำบุญตรงนี้ทำทุกอย่างเพื่อบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ปัจจัยที่ท่านได้ร่วมมาเนี่ย ผมขออนุญาตบอกอีกครั้งว่ายกอธิษฐานบูชาคุณพระรัตนตรัยไปด้วยกันทำไปในทุกส่วนของวัดนะฮะ เพราะว่าอะไรอานิสงส์เนี่ยจะ เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ได้เนี่ยก็คือเราต้องมีวิธีการอธิษฐานนะฮะ
ครับ
จากที่ได้ศึกษา มาแล้วก็ได้ฟังจากอาจารย์โอเล่เนี่ยก็สอดคล้องกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอธิษฐานเพียงแค่สร้างโบสถ์เนี่ย เราก็จะได้อานิสงส์เปรียบเสมือนได้เครื่องดีๆ เครื่องยนต์ดีๆเครื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้รถทั้งคัน
อืม
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าสภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้รถ ผมก็เลยขออนุญาต ประชาชนทั้งหลายที่มาเยี่ยมเยียนบอกกล่าวว่าเวลาโยมถวายปัจจัยมา ถ้าโยมระบุโยมก็ได้อานิสงส์ส่วนนั้นแล้วแต่ฉันขออนุญาตยกขึ้นสร้างวัดทั้งวัด เพื่อที่จะได้เอาเงินไปบริหารสร้าง วัดทั้งวัดไปในทุกอนูไปในทุกตารางเมตรครับ
อืม
เพื่อให้เกิดอานิสงส์เป็นรถหนึ่งคันให้โยมขับขี่เข้าสู่หนทางแห่งความสุขอันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ขอให้พิจารณาว่า อานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย มีมากมีกว้างขวางนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ ให้สำเร็จได้ทุกประการถ้าเรารู้จักวิธีนะฮะส่วนเรื่องวิธีเนี่ยรายละเอียดเนี่ยขอให้ไปตามดูในรายการ The Ghost Secret แล้วก็ไปดูในรายการ The Gang Variety ที่ได้ถ่ายทำเกี่ยวกับวิธีการทำบุญต่างๆไว้นะฮะเพราะว่าเป็นประโยชน์มากครับพิจารณาและเป็นประโยชน์มากท่านก็จะได้สมปรารถนาของท่านทุกคนไปคนเราเนี่ย5คนก็5เรื่องราว5ความคิดฮะแต่ถ้าเรารู้จักวิธีการเนี่ยเราก็สามารถสมปรารถนาได้
อืม
สมปรารถนาได้ทุกคนเช่นกันนะครับนั่นคือความดีและบุญบารมีอันยิ่งของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่ท่าน ทรงทำไว้ให้พวกเรา
ครับ
นะฮะ
อยากจะให้เน้นย้ำในส่วนของการทำบุญที่ผมพยายามจะ พูดอยู่ตลอดเวลาว่าจะมากจะน้อย
ครับ
ให้ตั้งจิต
ครับ
แล้วก็อธิษฐานจิตถึงสิ่งที่เราอยากจะทำเนาะ
ครับ
มากน้อยผมเชื่อว่าได้บุญกุศลเท่ากัน
ครับ นั่นแหละสาธุเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขึ้นชื่อว่าผลจะออกยังไงเนี่ยอยู่ที่การที่ว่าเราสร้างเหตุ และนั่นคือวิธีการสร้างเหตุที่สมบูรณ์ดีงามครับ ที่ว่ารายการทั้งสองเนี่ยได้เคยชี้นำชี้แนะไว้อะไรไว้นะฮะ อย่างเช่นเรื่องสุขภาพเนี่ยนะฮะ เวลาเราทำบุญเนี่ยเราอธิษฐาน ตรงต่อพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็อาราธนาศีลศีลนี่แหละฮะ ที่เรา อาราธนาตอนถวายสังฆทานหรือถวายองค์พระถวายองค์เทพนี่แหละฮะก็จะเป็นเหตุแห่งการที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น นะฮะ แล้วก็การที่เราได้ถวายยา รักษาโรคหรือถวายอาหารบำรุงเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยอันนี้เป็นเหตุนะครับเป็นเหตุที่ทำให้ได้ผลเรื่องสุขภาพได้ไวขึ้นครับ อันนี้ในฝ่ายสร้างเหตุนะครับส่วนฝ่ายลดละไม่ให้เกิดผลกรรมประเภทสุขภาพก็คือ การที่เรา ลดการเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายและก็ประมาทในชีวิตสัตว์ทั้งหลายตรงนี้ขออนุโมทนาด้วยเพราะว่าหลายๆท่านที่มาเยี่ยมวัดเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ชัดเจนนะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกันถึงการสร้างเหตุว่าเนี่ยคือที่ว่าได้สร้างเหตุไว้อันดีแล้วถึงได้ว่าได้รับผลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือการงานที่จะให้สำเร็จเนี่ยทุกคนต้องสร้างเหตุไว้ครับตามแนวคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะและอาจารย์โอเล่และรายการ The Gang ได้เอามาแจกแจงรายละเอียดไว้เป็นอย่างดีแล้วขอให้ทุกท่านคอยติดตาม แล้วก็ย้อนไปติดตามดูนะครับเก็บรายละเอียดที่เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเองมาให้ได้แล้วก็ลงมือทำนะฮะลงมือทำหมายถึงว่าไปบูชาไปบอกกล่าวไปอธิษฐานให้ถูกทางนะฮะก็จะเป็นผลอันเลิศต่อไปครับ
ครับผมวันนี้รบกวนหลวงพี่เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเรา
สาธุ
จะคอยมาอัปเดต
ครับ
กันเป็นระยะระยะนะครับว่าตรงส่วนไหนสร้างส่วนไหนไปบ้างแล้วนะครับ
ครับสาธุ สาธุครับ
รบกวนหลวงพี่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ครับ
ครับเจริญพรครับ